ราคานี่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาหกเจ็ดพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าว แปลงข้างหลังนี่เป็นข้าว หอมมะลิร้อยห้าพี่น้องมาเบิ่งหน้าอีกแปลงหนึ่ง ส่วนข้าวกขสิบห้าของแม่ยังบ่ทันเก็บเกี่ยวเพิ่นสิเก็บเกี่ยวสิ้นเดือนนี้พี่น้อง ช่วงนี้ราคา ข้าวเปลือก หอมมะลิพี่น้องข้าวสดทางโรงสี เลิศสินเพิ่นติดป้ายที่กิโลกรัมละสิบสามบาทพี่น้อง ส่วนข้าว ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ข้าวแห้งเพิ่นติดป้ายรับซื้ออยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์พี่น้องทางบ้านพ่อหน่อยจังหวัดสุรินทร์พี่น้องราคาก็ปรับลดลงจากสี่มื้อก่อนเพิ่นติดไว้ที่สิบสี่บาทข้าวสดพี่น้อง นี่ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี มาลงทงลงทา ป้าพาพี่น้องมาเบิงแปลงนี้เป็นข้าวกขสิบห้าพี่น้องไก่สิได้เกี่ยวล่ะสิ้นเดือนนี้ก็จะเกี่ยวละพี่น้อง ช่วงนี้ราคาข้าวพี่น้องราคาข้าวทางบ้านพ่อหน่อยข้าวสดเกี่ยวสดพี่น้องทางโรงสีเพิ่นติดป้ายไว้หน้าโรงสีรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสามบาทพี่น้องหรือตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทส่วนข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวใหม่เด้อพี่น้องเพิ่นรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสี่บาทห้าสิบตังค์ว่าง่ายๆก็คือตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทพี่น้องก็ถือว่าราคาปรับลดจากสี่มื้อก่อนที่พ่อน้องเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง ก็คือว่าล่ะพี่น้องทางบ้านพ่อหน่อยข้าว เจ้ากขสิบห้าข้าวเจ้าหอมมะลิข้าวเบาพี่น้อง บ่ทันมีเจ้าใดเก็บเกี่ยวอยู่ทางบ้านพ่อหน่อยนะแถวบ้านพ่อหน่อยอำเภอเมืองสุรินทร์บ่ทันเก็บเกี่ยวอยู่เพราะว่าช่วงนี้ หลายๆบ้านหมู่บ้านหลายๆพื้นที่กะ เจอปัญหาฝนตกหนักพี่น้องเทิงฝนเทิงลมอีกอย่างกะถ้าให้ฝนมันซาก่อนจังจะเก็บเกี่ยวเพราะว่าถามพี่น้องเกษตรกรอยู่แถวบ้านพ่อหน่อยเพิ่นก็จะเก็บเกี่ยวราวๆสิ้นเดือนตุลานี่พี่น้อง ราวๆวันที่สามสิบ จน ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี่แหละพี่น้องเพิ่นจะเก็บเกี่ยวเพราะว่าถ้าให้เขา ฝนมันน้ำมันแห้งจังหน่อยเพิ่นว่าอ้าวคือว่าล่ะพี่น้อง ราคาลงสีผมว่าแล้วพ่อหน่อยว่าแล้วพี่น้องราคาช่วงที่เขาบ่ออกช่วง สี่ห้ามื้อก่อนติดป้ายไว้กิโลกรัมข้าวสดสิบสี่บาทพอใกล้มื้อเขา จะเกี่ยวเก็บเกี่ยวราคาก็ลดลงเห็นบ่ มามื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาราคาลดลงมาเหลือ สิบสาม บาทแล้วพี่น้องส่วนข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวใหม่ปีนี้นะพี่น้องเพิ่นขึ้นป้ายรับซื้อข้าวใหม่ข้าวแห้ง อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์พี่น้อง ราคาส่วนข้าวเก่า ข้าวเก่าเพิ่นก็ยัง รับซื้อราคาสูงคือเก่าพี่น้องข้าวเก่า ก็คือว่าล่ะข้าวเก่าพี่น้องเกษตรกรก็ขายเบิดละพี่น้องขายเบิดละบ่มีข้าวเก่ามาขายดอกมีแต่เก็บไว้แต่กินละพี่น้อง ช่วงนี้มาอัปเดตราคาข้าวกันแน่พี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทางอุบลเพิ่นก็รายงานราคาข้าวมา บอกพ่อหน่อยรายงานก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางอุบลพี่น้องข้าว เจ้าหอมมะลิกขสิบห้าเพิ่นเฮ็ดเป็นข้าวนาปรังพี่น้องก็จะเก็บเกี่ยวก่อนราคารับซื้ออยู่ทางพี่น้อง เอฟ ซี รายงานเข้ามากะราคารับซื้ออยู่ที่ ปรับขึ้นเล็กน้อยพี่น้อง กิโลกรัมละสิบสองบาทถึงสิบสองบาทแปดสตางค์พี่น้อง บางพื้นที่ก็ยังมี สิบเอ็ดบาทแปดสิบตังค์อยู่พี่น้อง สำหรับข้าวหอมมะลิกขสิบห้าส่วนข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวราคาก็อยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาท ถึงเก้าบาทห้าสิบตังค์พี่น้องโซนทางอุบลเด้อพี่น้อง ส่วนข้าวทั้ง ข้าวนาปรังข้าวเจ้าสดเกี๊ยวสดโซนทั้ง ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางพี่น้องราคากะถือว่าตันหนึ่งบ่ถึงหมื่นพี่น้องราคาข้าวสดก็อยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทพี่น้อง ราคาข้าวเกี๊ยวสดเด้อพี่น้องมาไปรับชมรับฟังข้าวเกี๊ยวสดข้าวเจ้านาปรังโซนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางพี่น้องว่าราคา สิราคาเท่าใดพี่น้องไปรับชมรับฟังกันมาเริ่มที่กรุงเทพก็รับซื้ออยู่ที่ตันละ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาท กาญจนบุรีรับซื้อที่ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาท ฉะเชิงเทรารับซื้อที่ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาท จังหวัดชัยนาทรับซื้อที่ แปดพันแปดร้อย ถึง เก้าพันสองร้อย บาทนครนายกรับซื้อที่ แปดพันสี่ร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาท นครปฐมรับซื้อที่ แปดพันหกร้อย ถึงแปดถึง เก้าพัน สามร้อย บาท เพชรบุรีรับซื้อที่ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทลพบุรีรับซื้อที่ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย บาทพี่น้อง สิงห์บุรีรับซื้อที่ แปดพันสี่ร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาท สุพรรณบุรีรับซื้อที่ แปดพั ห้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย บาทพี่น้อง อยุธยารับซื้อที่ แปดพันหกร้อย ถึง เก้าพัน บาท ราชบุรีพี่น้องราชบุรีรับซื้อที่ แปดพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพัน บาทพี่น้องกำแพงเพชรรับซื้อที่ แปดพัน ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทพิจิตรรับซื้อที่ แปดพัน ถึง แปดพันหกร้อย บาทพี่น้องนครสวรรค์รับซื้อที่ แปดพันหกร้อย ถึง เก้าพัน บาทพิษณุโลกรับซื้อที่ แปดพัน ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาท เพชรบูรณ์รับซื้อที่ แปดพันสี่ร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาทอุตรดิตถ์รับซื้อที่ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย บาทพี่น้อง นี่เป็นราคาข้าวเจ้าเกี่ยวสดข้าวเจ้านาปรังพี่น้องปีการผลิตหกสิบเจ็ดพี่น้องก็หลายๆจังหวัดเพิ่นก็เริ่มเก็บเกี่ยวไก่หมดแล้วพี่น้องสำหรับข้าวนาปรัง ข้าวนาปรังเพิ่นก็เฮ็ดเบิดปีซี่ศาสตร์พี่น้อง ส่วนข้าว ข้าวเก่า ข้าวเก่าปีหกหกทับหกเจ็ดพี่น้อง โซนทั้งทาเขา ธกสขอนแก่นเพิ่นก็ยังรับซื้อสูงอยู่พี่น้อง ตันละ หมื่นเจ็ดพัน ส่วนจังหวัดศรีสะเกษข้าวเก่าเพิ่นก็รับซื้ออยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน คือกันพี่น้อง อำนาจเจริญรับซื้อที่อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สิบหก บาทพี่น้องยโสธรรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท สตึกบุรีรัมย์รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่วนร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ดรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนี่เป็นข้าวเจ้าข้าวเก่าปีหกหกทับหกเจ็ดราคาก็ยังสูงอยู่พี่น้องเพราะถึงราคาเพิ่นตั้งสูงแต่กะ พี่น้องเกษตรกรก็ขายข้าวเบิดแล้วล่ะสำหรับข้าวเก่าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะ เกี่ยวข้าวใหม่ เกี่ยวข้าวใหม่เก็บสู่ยุ้งฉางสำหรับผู้เกษตรกรที่เพิ่นมี มีความสามารถที่สามารถเก็บข้าวไว้พี่น้องส่วนช่วงนี้ก็ โครงการของรัฐเพิ่นก็มีโครงการ ชะลอการขายพี่น้อง ชะลอการขายข้าว เจ้านาปีพี่น้อง คือว่าง่ายเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางพี่น้องเพิ่นก็จะมีค่าชดเชย ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่น้องส่วน เงิน ซอยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทพี่น้อง รับรองพี่น้องได้ข่าวดีแน่นอนพี่น้องเพราะว่า ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรบ่ว่าจะเป็น กระทรวงพาณิชย์ ประธานนปข.เพิ่นก็จะเอาเข้าที่ประชุมนปข.ต้นเดือนพฤศจิกายนนี่ ก็เป็นแนวโน้มที่ว่าให้พี่น้องเกษตรกร ได้เฮสำหรับค่าเก็บเกี่ยวพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ พัน บาทก็ซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาได้หลายเลยทีเดียวพี่น้อง มาอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรก มื้อแรกของการโอนเงิน หมื่น บาท เงินกลุ่มโอนในกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นจากรอบที่แล้วพี่น้อง ที่ตกหล่นจากรอบที่แล้ว ที่ว่าบ่ได้ผูกบัตรประชาชนพร้อมเพย์เลข สิบสาม หลักพี่น้อง กับทางธนาคาร แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มพิการที่บัตรพิการเพิ่นเบิดอายุพี่น้อง พี่น้องโอนมื้อนี้มื้อแรกเด้อพี่น้อง พี่น้องที่เข้าในเงื่อนไขก็อย่าลืมตรวจเช็คสิทธิ์ของเจ้าของเด้อพี่น้อง เพิ่นก็จะโอนมื้อนี้มื้อแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา ยี่สิบสอง ตุลา แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบสอง พฤศจิกา แล้วก็ ยี่สิบสอง ธันวาเพิ่นจะโอนอยู่สามรอบพี่น้องก็ผู้ใดที่ตกหล่นก็อย่าลืมตรวจสิทธิ์เช็คสิทธิ์เจ้าของเด้อพี่น้องสำหรับท้ายนี้ก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel เป็นกำลังใจให้พ่อหน่อย หาข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตบอกพี่บอกน้องบ่ว่าจะเป็นราคาข้าวหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มาอัปเดตบอกพี่บอกน้องได้รับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี อยู่จังหวัดใดราคาข้าวเปลือกเป็นจังใดราคาถูกหรือแพง เพิ่นว่าทางโรงสีทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี รับซื้อกิโลกรัมละจักบาท ตันละจักบาทถูกหรือแพง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้พี่น้องว่าพี่น้อง เอฟ ซี อยู่จังหวัดใดราคาข้าวเปลือกมื้อนี้ราคาเท่าใดพี่น้อง สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อหน่อยก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel แน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย